สนับสนุนโดย Go Eat ที่เดียวครบจบทุกความอร่อยโทรเลย 1424
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อใน TNN ข่าวเที่ยงค่ะ ช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูประเด็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินของทางการบินไทยนะคะ วันนี้เรียกว่ามากันพร้อมหน้าเลยค่ะสำหรับเจ้าหนี้การบินไทยนะคะ
ครับ
รวมแล้ว 85+1 ค่ะ ก็เป็นสหกรณ์ที่เป็นเจ้าหนี้ของการบินไทย มาพูดคุยกันโดยที่มีทางคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเป็นประธานในการประชุมก็จะรับฟังความเห็นกันนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีคำสั่งจากทางคุณมนัญญานะคะให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบสหกรณ์ที่มีความเสี่ยงสูงเพื่อที่จะปิดช่องไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นมาดังเช่นการบินไทยนะคะวันนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณมนัญญาไทยเศรษฐ์เป็นประธานการประชุมแนวทางและการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ของเจ้าหนี้บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนค่ะเรียกว่าเป็นการประชุมกันครั้งแรกเลยนะคะที่สหกรณ์เจ้าหนี้ของการบินไทยเข้ามาร่วมรับฟังครบ 85+1 แห่งแบ่งเป็นเจ้าหนี้หุ้นกู้ 85 แห่งค่ะและเจ้าหน้าที่หุ้นสามัญ 1 แห่งโดยขั้นตอนหลังจากที่รับฟังขั้นตอนต่างๆ